มาพี่น้องมากินตำบักหุ่งกับ
แล้วนู่นละ
ลูกกับหลาน กับเส้นไวๆ
อ่ะ
ยายก็เป็นผู้ทายลูกเต้าเขาก็กิน
Tillbaka.
ยึกยังยึกยังอยู่ ฝรั่งสองตัวนี่ไก่ป้าเขาพากิน ยังก็กินเบิ
Jag väntar på
ดจะมันเลี้ยงง่ายพี่น้อง
ett varv.
อืมส้มตำอร่อยมาก
Very easy.
Yeah, maybe. Easy นิดหน่อย <laughs> อ่ะเข้ามาเหรอ
เอออดสวา เนี่ย
Gör det, Marcus.
อดสวาเนี่ยตัดเลยว่ะเนี่ยเออ
Yes.
good very perfect เอาตำบักหุ่งใส่ป่ะเนี่ย
Oj.
Here you go. Good sir.
Thank you.
กินกับน้ำจิ้ม
อันนั้นปลาอันนั้น อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้ม
อร่อยส้มตำอร่อย
อันนี้ตำมะละกอสดๆ โดยไม่ใส่อะไรเลยพริก ไอ้ โอ้ก็บ่ใส่ปลาก็บ่ใส่ ใส่แค่บักอันนี้อย่างเดียว กินคำใหญ่ๆอีนี่ อีนี่คือกัน
อย่าถ่ายหน้าเด้อ ดังมาปั๊บเด้อ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ติด ลิขสิทธิ์บ่ เอากินกินพากันกิน เมี่ยง
เป็นแต่พอซอส
เมี่ยงปลา
Vi borde ha två skedar.
เมี่ยงปลา
Ta den. โอ้
อ้ำ
น้องหอมช้อนไหม
อ้ำอร่อย
Jag hämtar in sin sked. Eller allt sked.
อร่อยไหม
โอ้ยอืม
อร่อยมากมาก
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
อืม
ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ แฟนก็นั่งกิน กินบ่คือหมู่คนนั่นเลี้ยงยากกว่าหมู่พี่น้องขา ฝรั่งโตเฒ่าๆนี่เลี้ยงยากยาก กินพริกก็บ่ได้ กินกระเทียมก็บ่ได้
Tack så mycket.
Tack så mycket, tack så mycket ตำบักหุ่ง Tack så mycket ตำบัก
สมอยากมากเลยส้มตำเนี่ย
Åh, tack så mycket.
เผ็ด
Ett.
Det finns lök och här som du vill ha i.
Oj.
Lugn och fin, lugn och fin.
Ja, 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 lugn och fin. Eh.
Jag fick panik, jag ser dig.
Den är så liten ju. Som surfingbräda.
Har bara liten då.
Nej.
Har det också med.
กินคำใหญ่ๆแน่ตัว อ้ำ
พี่ฮอนชอบส้มตำ
Det var länge sedan nu.
อืม